สงสารหนูจังเลยเอ้ยอืด กว่าจะคลอดได้แต่ละคนแต่ละตัว ก็ลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน วันหลังก็อย่าให้เขาปี้นะรู้ไหม ตอนนี้น้อง กำลังเบ่งตัวแรกอยู่ เดี๋ยวไม่นานเกินรอก็จะได้แล้ว แต่น อาตีน้อยออกมาชมโลกแล้วจ้า ตัวที่หนึ่งรอดูตัวต่อไปนะจ๊ะ ว่าตอนนี้ แม่แมวกำลังจะกินรกแล้วนะเนี่ย หนูกินรกลูกเหรอลูก หนูกินรกเหรอลูก กินได้ไงลูกทำไมกินรกอะลูก
ร้องเงี้ยวแต่เด็กเลยนะ ร้องเงี้ยวแต่เด็กเลยลูก
และแล้วผลงานก็ออกมาแล้ว5ตัวน้องคลอดได้สำเร็จและปลอดภัยทุกตัวเลยออกมาน่ารักทุกตัวเลย เอ๊ะต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับตัวนี้ชื่อน้องแต้มนะครับสวัสดีครับ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่แม่มันนะครับ แต่มันมาดูแลแทนแม่มันมันคิดว่าเป็นลูกมันมันก็เลยมาดูแล ส่วนตัวแม่มันน่ะเหรอนี่ไง นั่งหัวเดอยู่นี่ไงเนี่ย สองตัวนี้ ชื่อน้องดวงกับน้องดีนะครับสวัสดีครับ นี่ เดี๋ยวมีอีก2ตัวนะฝาแฝดเหมือนกันตัวนี้ชื่อน้องเด่นน้องดวง สมาชิกใหม่ของบ้านทั้งหมด5ตัวนะครับ เต้น จะเลี้ยงไหวไหมเนาะตัวผู้หมดเลยนะครับ5ตัว นี่วันที่2แล้วที่น้องคลอดมา น้องคลอด วันที่3เวลาเที่ยงครึ่ง วันนี้ก็เข้าวันที่2แล้ว ที่น้องดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักจัง ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ ไหนใครตั้งชื่อให้หน่อยสิคะ